คือคุณหมอทวัชัยท่านมีความเชื่อในทฤษฎีหนึ่งนะในข้อสันนิษฐานหนึ่งว่าในเมื่อจุดที่ตกกับจุดที่พบมันเป็นทวนน้ำแผลไม่เข้ากับเรือที่จะตกใบพัดไม่เข้ากับแผลและแถมยังมีรอยช้ำรอยถลอกแล้วก็รอยกรีดยาวบนต้นขาขวาประเด็นเรื่องการตกเรือและโดนใบพัดเรือ มันดูไม่สมเหตุสมผลแล้วและมันไม่สามารถอธิบายได้ะนะครับปัญหาก็คือว่าแล้วโดนอะไรขนาดนี้ได้จุดไหนก็ต้องดูที่ว่านถ้าไม่ใช่อยู่บนเรืออก็ต้องอยู่ที่อื่นใช่ไหมครับใช่ค่ะปัญหาก็คือทำให้คุณหมอทวัชชัยท่านมาสนใจเจ็ตสกีไงครับว่าเป็นพยานแวดล้อมแม้จะว่าจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่ผมได้ข่าวจากทนายท่านหนึ่ง ชื่อทนายนิติธรล้ําเหลืออ,อคุณพี่นกเขาของเรานะคุณพี่นกเขาบอกว่าตํารวจสี่นายนั่น,นเป็นขอภัยจเจสสกีสี่ลำนะั้นะเป็นตํารวจนามมันไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอผมก็ไม่สามารถรจ,จะตอบอะไรได้ครับทีนี้สมมุติว่าจริงหรือไม่จริงก็ประเด็น,นหนึ่งนะครับเห็นทางบางช่องออกมาบอกว่าไม่เขาไม่ได้ประกบไม่ต้องประกบแล้วครับเราสนใจว่าเขาพาไปถึงจุดไหนหรือไม่นะครับแต่ทีนี้ คุณหมอธวัชชัยท่านมาสนใจหน้าริเวอร์เดลเพราะว่ามันเป็นจุดที่มี interference เหมือนกับว่ามีเรือลำหนึ่งมาประกบ,ะกบเพราะมันหยุดไม่กี่ครั้งถ้าอยู่บนเรือมันก็ต้องมีบาดแผลบนเรือให้เห็นใช่ไหมครับคุณหมอธวัชชัยท่านก็เลยสงสัยว่ามันมีการเปลี่ยนเรือหรือไม่เพราะมีข้อสันนิษฐานว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้า20นาฬิกา36ภาพแตงโมเต็มเลยทั้งคลิปวิดีโอร้องเพลงภาพถ่ายนิง่ง แล้วหลัง23่สามยี่สิบจมีอยู่ภาพเดียวภาพเดียวจริงๆครับแล้วก็เป็นภาพที่มีปัญหาด้วยที่เหลือเนี่ยอ้างว่าแตงโมถ่ายให้ทีนี้ก,ก็คือภาพนี้แหละครับแต่ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมในครั้งแรกเลยนะครับว่า20.36คือภาพนี้ม,มันมีพิรุธก็มีคนเถียงผมเยอะนะครับว่าภาพปกติผมรับฟังนะครับแต่คุณหมอธวัชชัยท่านก็มีวิธีอธิบายของท่าน ว่ามันผิดปกติคําว่าผิดปกติของท่านเนี่ยท่านเป็นศัลยแพทย์ด้านอุบัติเหตุนะ,ะท่านก็บอกว่ามันผิดลักษณะกายวิภาคอ๋อหมายถึง<ท>มุมหน้าแตงโมใช่ไหมท่านก็เลยเรียงลําดับมาให้ดูว่าวิธีการทําอย่างเนี้ยมันคืออะไระภาพถัดไปครับวิธีเรียงของท่านก็คือว่าท่านสังเกตจากภาพทีละภาพมาเลยะนะครับคุณเก๋ลองอ่านให้ฟังหน่อยครับ ตามธรรมชาติเวลากล้มหน้าไปทางไหนคอด้านนั้นต้องหดมุมระหว่างคางกับคอแคบลงจนไม่เห็นช่องว่างแต่ในภาพกลับตรงข้ามกับความจรงิงคอยืดมุมคอเปิดมุมคางเปิดนะอ่ะมุมคางเปิดแล้วก็มีช่องว่างเกิดขึ้นภาพถัดไปเลยครับอันนี้เป็นภาพที่คุณหมอหยิบตัวอย่างให้ดูไม่ใช่เป็นตุ๊กตานะครับแต่จริงๆเป็นภาพแต่งโม อยู่กับคุณโมอามีนาแต่เขาปิดหน้ามุมคล้ายมุมคล้ายกันเลยนะอาจารย์มุมคล้ายกันไหมก็คล้ายๆนะภาพถัดไปครับแต่นั้นก้มคุณหมอเขาบิดให้ดูองศาอ๋อถ้าบิดเออบิดนิดนึงบิดนิดนึงภาพถัดไปครับแล้วก็มันจะได้องศาแบบนี้หมุด20บองศาทวนเข็มทั้งเฟรมเจะเห็นได้ว่าไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวาทันทีนะครับก่อนหมุนภาพเนี่ยไหล่ขวาจะสูงกว่าไหล่ซ้ายพอบิดแล้ว ไหล่ซ้ายจะสูงกว่าไหล่ขวาเวลาหมุนภาพ20องศาทุนเข็มทั้งเฟรมนะครับเส้นประทุกเส้นขนานกันค,ค,คุณหมอท่านว่ายอย่างนั้นนะครับภาพถัดไปครับคุณหมอท่านก็บอกว่าคุณเกอ๋อ่านต่อเลยครับดนะคะท่านก็บอกว่าลักษณะนี้มันเป็นภาพจากเดิมทางด้านซ้ายมือ,อนะครับซึ่งเป็นลักษณะขนานระนาบไหล่ขวาสูงกว่าไหล่ซ้ายมากลับมุมก็ทำให ไหล่ซ้ายนะครับเตี้ยกว่าไหล่ขวากลับด้านกันดูภาพต้นฉบับนะคะภาพต้นฉบับแคปมาจากวิดีโอไม่ค่อยชัดและมีภาพต่อเนื่องหลายรูปใบหน้าด้านข้างศูนย์องศาแนวดิ่งลำตัวศูนย์องศาแนวดิ่งโอบเพื่อนไหล่ขวาสูงกว่าไหล่ซ้ายพอเราพลิกบุมขึ้นมาใช่ไหมมีการโรเทชขึ้นมา20องศาเนี่ยใบหน้าด้านข้าง 340องศาแนวดิ่งลำตัว340องศาแนวดิ่งโอเพื่อนไหลขวาต่ํากว่าไหลาซ้ายเพราะอะไรเพราะภาพถูกหมุนหมุนไป 20, 20องศา20องศาคือโรเทภาพภาพถัดไปครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยมีหมดรือยังครับหลังหมดรือยังครับทางทีมงานช่วยแจ้งแค่นิดหนึ่งนะครับอ่าน่าจะหมดเลยไหมคะ,ะถ้าหมดแล้วถ้าหมดแล้วนะครับ ก็มีคนไปลองตัดให้มันบิดแล้วก็ลองสวมภาพนี้ที่บิด20องศาเป็นติ๊กตอกเนี่ยแชร์กันทั่วเลยแล้วใช้คำว่าอุ้ยมไม่ทราบว่าแคปมาไหมไปลองดูครับอ่าท่านผู้ชมดูนะครับที่เขากำลังบิดจากตรงนี้ท่านผู้ชมว่ามันพอดีกันไหม หน้าสนใจเฉพาะหน้าของคุณแตงโมเลยนะครับคถ้าผู้ชมว่ามุมเดียวกันเลยอ่ะมันเป็นมุมเดียวกันหรือไม่อันนี้เป็นข้อสังเกตจากคุณหมอทวัชชัยคะนะครับเอาละพ้นจากภาพนี้ไปถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ทวัชชัยว่าแตงโมหายไปตั้งแต่ยี่สิบจุดสามหกก็เลยต้องประดิษฐ์ภาพนี้สมมุติว่าจริงนะเราก็ต้องกลับไปที่รายการโหรกระแสค ผนกระแสนะครับที่สัมภาษณ์สามภาพว่าจริงๆเป็นยังไงไปชมดูกันครับคือ21่สนาฬิกาห้าสนาทีนะครับอันนี้อยู่ที่พระธรรมเจ็ดค่ะอยู่ตรงนี้ <10 S 2> นะจะนานหน่อยเพราะว่ารูปมันเบลอเยอะก,ก็ก็ถ่ายจันให้ได้รูปสวยภาพนี้ใครถ่ายฮะแฟนถ่ายแฟนใช่ไหมแนถ่ายนะกเดินมาถ่ายให้ ทุกคนอาจจะต้องพูดเสียงดังสนิดนึงนะครับฉันเดินมาถ่ายให้ค่ะรูปนี้โอเคคุณเดินไม่ถ่ายให้นะใช่ค่ะขอดูอีกรูปหนึ่งฮะอันนี้คือสี่ทุ่มหกนาทีรูปนี้ใครถ่ายครับโมถ่ายค่ะอันนี้คือโมถ่ายอันนี้คือเป็นรูปสุดท้ายมีอีกไหมมีรูปต่อจากนี้มาที่แตงโมถ่ายไม่มีอ่ะไม่มีนะสี่ทุ่มกับหกนาทีเวลานี้นะครับ ผมย้อนกลับไปถามว่าตังโมตกน้ำตอนกี่โมงมีรูปหนึ่งไหมอันนี้สี่ทุ่มสิบสามอันนี้ใครถ่ายโมอค่ะอันนี้ก็โมถ่ายอันนี้สุดท้ายหรือยังสุดละสุดละค่ะสุดท้ายนะะนี่สุดท้ายนะครับไม่มีอีกแล้วคือรูปนี้คือโมถ่ายแล้วไม่ถ่ายไม่ถ่ายรูปอีกเลยหลังจากนี้เธอเธอเดินกลับไปแล้วเธอเสียชีวิตเหนูนั่งชมวิวอันนี้เรือจอดอยู่นะคะหลังตากนี้ก็คือมีแบบ เ่เรืออืมอะคุณเก๋ลองอ่านาาคำพิพากษาค่ะในจุดนี้อีกทีหนึ่งให้ฟังหน่อยครับเมื่อกี้มีภาพที่เขาขึ้นตอนยี่สิบสองนากาสนาทีใช่ไหมสารก็บอกว่าภาพจากรายการโหนกระแสเป็นภาพถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ของนางสาวกระติกร,ระบุเวลา22.13นาฬนาทีฉากหลังเป็นสะพานพระราม8บ่งชี้ว่าภาพนี้มีการแก้ไขเวลาเพราะตำแหน่ง GPS จริงเวลาย2นกานาที เรือเลยสะพานสังหีไปแล้วเวลายิบสองนากาสินาทีเรือต้องไปอยู่ตรงวชิระพยาบาลตาม GPS หน้าสิบไม่ใช่ฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปดและในหน้าที่11ตามข่าวบอกว่าเรือมาจอดที่อู NBC ่ NBC น่ีอันนี้อันนี้อนี้ถึงอีกช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่งเอาละท่านผู้ชมครับแปลว่าคุณหมอธวัาชชัยรายงาน GPS กับเวลา ที่ดูขัดแย้งกันเ <ừ m. S 2> อาล่ะรครับจริงเท็จเป็นยังไงมันปรากฏในคำพิพากษานะใช่ใช่แต่ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นภาพที่หลายคนยังถกเถียงกันอยู่เยอะก็คือภาพคุณแตงโมทําไมมันมีอยู่ภาพเดียวนับตั้งแต่เวลา21่สนาฬิกาห้าสิบหกนาทีใช่ไหมครับ <c oughs> คือวัดจาก 1> <ừ m. S> 2 1 3 6ก่อนหน้านี้ที่อยู่บริเวณริเวอร์เดลเนี่ยเหมือนจะมีภาพนี้ภาพเดียวแล้วไม่มีอีกเลยคุณหมอธวัชชัยบอกว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่า จร,จริงๆที่ต้องมีภาพอย่างนี้เพราะแตงโม,มไม่ได้บนเรือแล้วคือแม้แต่ในคำพิพากษาเขายังเชื่อเลยว่าภาพตัดต่อนะจ๊ะทีนี้ท่านผู้ชมครับนอกจากภาพที่เป็นปริศนาภาพนี้คือเวลา21นาฬิก56นาทีใช่ไหมครับที่เรามีคำถามอยู่ในขณะนี้เนี่ยว่าจริงหรือเท็จผมก็จะเห็นว่าตราบใดที่เราไม่เห็น ตัวโทรศัพท์จริงๆและ<ม>ดูดมาจริงๆ<ม>เราก็ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ท่านผู้ชมก็เถียงผมผมก็เถียงไปเถียงกันมาค<ม>ุณหมอธวัชชัยมันก็ไม่จบจนกว่าจะได้โทรศัพท์ใช่ไหมครับค่ะก็เป็นเหตุทําให้คุณหมอธวัชชัยเรียกโทรศัพท์ทุกคนไงและขอตําแหน่งโลเคชันทุกคนด้วยก็ถูกตัดออกไงครับในคดีนี้ไงถูกตัดจากการเป็นพยานออกไปใช่ถูกตัดออกจากการเป็นพยานในคดีหลักนะครับนี่คือเหตุผลที่ทําให้มันไม่สามารถมีหลักฐานเหล่านี้ในคดีหลักได้ถูกต้องครับทีนี้ มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเวลานี้21นาฬิก56นาทีแท้ที่จริงแล้วภาพนี้เป็นภาพสองคนหรือหนึ่งคนกันแน่ทำได้เหยครับอาจารย์ทำไงคำถามก็คือคำถามนี้มันสำคัญเพราะมันดูเหมือนเวลาเนี้ยมันมีหลายกิจกรรมเกิดขึ้นกิจกรรมหนึ่งในนั้นดูเหมือนว่าจะอ้างว่าคุณตังโมตอบใน i ิน t a g r กรมกับคุณแอนนาตอนนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเบื้องหลังนะครับ ในรายการโหนกระแสก็มายืนยันตรงนี้แต่คนที่มาชี้ชัดตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วแหลมคมลึกซึ้งที่สุดก็คืออาจารย์โต้งท่านก็คือรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทด็อกเตอร์กรพพีสภงภูระกูลท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีแล้วก็เป็นประธานกรรมการคณ,ณะอาชีววิทยาและการเปรียญงานยุตธธรรมของมองลังสิตอ,อยู่มหาลัยกับผมนี่แหละครับท่านเก่งมากเลยนะครับคือใครจะตบตาท่านไม่ได้ท่านวิเคราะห์ถามคําถามแล้ว วันนี้จะมาเฉลยว่าถ้าแตงโมอยู่บนเรือจริงภาพนี้มันมีปัญหาทํามาเพื่ออะไรก็แปลว่าต้องทํามาเพื่อพิสูจน์ใช่ไหมครับถ้าสมมติสมมุติว่ามีการตัดต่อจริเนี่ยภาพนี้ก็ต้องทําเพื่อทําให้เห็นว่ามีแตงโมอยู่ในเวลานี้ใช่ไหมครับสร้างหลักฐานเราต้องตั้งคำถามว่าสมมติมันเป็นเอกสารสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของการตัดต่อจรอ่ะแล้วเราจะตัดต่อเพื่ออะไรแปลว่าแตงโม ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้แล้วใช่ไหม,มหรือจริงๆไม่อยู่บนเรือแล้วใช่ไหม,มจึงต้องมีภาพนี้ปรากฏหนึ่งในนั้นที่คุณหมอธวัชชัยคือบอกว่าตุ้มหูหายไปไหนใหญ่เบื้อเริ่มขนาดนั้นขนาดในศพยังเจอเลยมีมีค่ะแต่ทําไมในนี้ในภาพไม่มีกลับไม่เจอแต่ถึงแม้จะอย่างนั้นอาจารย์โต้งหรือดรเกษนาพงศ์ท่านตั้งข้อสังเกตเรื่องโทรศัพท์ครับไปฟังกันหน่อยครับเชิญครับ อาจารย์ผมขอขอ,ขอดูตรงนี้หนึ่งผมอยากเทียบไทม์ไลน์นิดหนึ่งว่าม,มันมีประเด็นดนิดหนึ่งฮะคือคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้อาทีมงานเอาขึ้นนะฮะสามทุ่มห้าสิบหกนาทีได้เขาถ่ายรูปอยู่เอาขึ้นขึ้นก่อนเนี่ยสามทุ่มห้าสิบหกเลยเตะเลยไม่ใช่ห<ะ>้าหกด้วยแล้วใครตอบไหนวะตรงไหนเนี่ยนี่ค่ะสามทุ่มห้าสิบหกรันพิศัเอเอใช่ป่ะเดี๋ยวนะ โอเคคุผู้ชมดูนู่นนะสามทุ่มห้าสิบหกนาทีวันพฤหัสขึ้นมานี้คือถ่ายรูปกำลังอยู่ที่กรุงเทพเห็นไหมฮะสะนนพา,พานพระรามแปดอ่าสะพานพระรามแปดนิทานพระรามแปดอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องของเครื่องของกระติกอ,อันนี้คือเครื่องของกระติกค่ะนะฮะตาโมอยู่ในภาพด้วยค่ะในเวลานี้สามทุ่มห้าสิบหกถูกแมาจารย์มันบอกถูกทำอะไรอยู่ไหมฮะ แต่อันนี้เป็นลายของแตงโมที่มีการพูดคุ <ไป S 1> ยกกับคุณอินอักรกรรมค่ะอภิษฎอักษกรรมนะอิสากรรมขอขอภัยนะฮะ,ขอ,ะ,ฮะขอเลขที่ฉันนึกได้ว่าต้องโอนให้เธอได้แพรบๆนะผมขยันนี่นะฮะในเวลาเดียวกันเลยวเวลาเดียวกันอ่านี่กล้องกลับเข้ามานาทีเดียวกันเลยเห็นไหมสามทุ่มห้าสิบหกเห็นไหมอ่าลองลองแคปแล้วก็ขยายภาพให้มันกว้างขึ้นนะฮะ เห็นไหมสามทุ่มห้าสิบหกไหมคัดภาพเลยนะฮะขอกล้องซูมเข้ามาเลยฮนะเห็นไหมสามทุ่มห้าสิบหกนะเ,เห็นไหมอ่ะโอเคสามทุ่มห้าสิบหกนะครับเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับเปิดหมดได้เลยครับเลยครับไว้ให้เปิดมดเลยเหรอเปิดมาเลยค่ะหลังจากนั้นนะคัวนนี้ผมไม่อยากเปิดหลังจากนั้นนะคะก็คือ ข่าวเธอตกเรือไอ้นานก็ได้ข่าวนายก็ทักคนแรกอีกนะฮะว่ามีข่าวเธอตกเรือฉันงงโอเคเดี๋ยว่อน,นะฮะทีมงานผมขอแคปภาพไว้ยังแคปแล้วนะขออขึ้นคู่กันเลยฮนะเนี่ยสามทุ่มห้าสิบหกนะฮะอันนี้คือคุอยกัณอยู่แต่สามทุ่มห้าสิบหกในภาพนั้นมันมีการถ่ายภาพและต่งหมดร่วมเฟรมอยู่กับเตติกก็สามทุ่มห้าสิบหกเหมือนกันวันพฤหัสเหมือนกันอาจารย์มันเป็นไปได้ไหม ต้องดูว่าตอนที่มีการถ่ายภาพแล้วเนี่ยไปโพสช่วงเวลานั้นหรือเปล่านะครับและใครเป็นคนโพสต์แต่อันนี้มันไม่ใช่เป็นการโพสต์อาจารย์มันเป็นทำอะไรของการถ่ายรูปจริงจริงกดทําแลบได้นะฮะกดทําแลบมันจะแต่อันนี้กคือมันเป็นยาพมันเป็นทำอะไรของเขาเลยที่เขาที่เขาที่เขาส่งหลักฐานมาว่าถ่ายเวลานี้เวลานี้ตอนเวลานี้ค่ะก็มีสองประเด็นประเด็นแรกคือโทรศัพท์ของคุณตโมก็เป็นการโต้ตอบเอง มีสองมีคนมาตัวต่อให้แทนนะครับอ่าวเวรนละยังไงวันเนี้ยแต่ปกตินิสัยตังโมงไม่เคยให้ใครหยิบโทรศัพท์อ่อยกเว้นคนส่วนตัวเนียที่รู้จักกันยกเวน้นยกเวน้นก็ต้องมาดูต่อนะครับว่าคุณตังโมงไว้ใจใครขนาดไหนไหมถึงสามารถจะเข้ารหัสเข้าโทรศัพท์ได้นะครับอืมอโอเคทีนี้ขอญาตนะอันนี้คือประเด็นที่วันวันนั้นแต่คุณเองก็ไปที่ท่าเรือไปค่ะแล้วคุณโทรหาคุณแม่ใช่ไหมหนึ่งนี่ค่ะ ดรกฤษณพงศ์ ong, ตั้งคําถามดีมาก21.56นั้นแตงโมตอบอจริงๆหรือเปล่าในภาพที่มันมีปัญหาแล้วนะครับผมก็ยังไม่ฟันธงนะตราบใดที่ยังไม่ขึ้นสู่กระบวนการพิสูจน์ในชั้นศาลอันนี้เป็นข้อสังเกตและวิเคราะห์ในเชิงกาย,กายวิภาคจากคุณหมอทวัชชัยนะครับทีนี้ผมสนใจว่าแล้วอินสตาแกรใครตอบใครตอบแตงโมตอบใช่ไหมถ้าตอบ แล้วจริงแล้วเป็นเรื่องจริงนะก็แปลว่าภาพนี้ก็อาจจะจริงก็ได้ถูกป่ะแต่มาดูแปลกๆอยู่นะแล้วจะปลอมไปทําไมใช่ไหมหรือว่าทาไมตัดต่อทำไมจะต้องแก้ไขเวลาเวลาแล้วทําเพื่ออะไรเพราะว่า GPS ไปจับได้อีกจุดหนึ่งใช่ไหมทําไมต้องแก้ไขเวลาเวลาก็เรื่องหนึ่งภาพนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยอีกประการหนึ่งตัดต่อไหมอีกประการหนึ่งนะครับทีนี้มันก็คงเป็นประเด็นว่า ถ้าสมมติมีการตัดต่อจริงก็เป็นไปเพื่อทําให้เชื่อว่าแตงโมอยู่เวลานี้ใช่ไหมครับม,มันมนผลเดียวใช่ไหมเพื่อเป็นการสร้างหลักฐานว่ายังอยู่นะยังอยู่ณเวลานี้ยังอยู่อยู่ในสภาพนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม,ม,มถ้าสมมุติเป็นการตัดต่อจริงถ้าเป็นผมผมก็ต้องสงสัยเวลาก่อนนั้นนะั้นะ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 ว่าแตงโมหายไปไหนก่อนนั้นนะั้นหะรือไม่นะนะนะแต่บังเอิญมันมีแชทในอินสตาแกรมตอบกลับว่าแพ๊บแพ๊บหรืออย่างเดียวว่าใครเป็นคนตอบการที่เราจะรู้คําตอบนี้ รู้ได้ด้วยวิธีไหนครับวิธีไหนครอาจารย์เราก็ต้องขอโทรศัพท์มือถือเขาใช่ไหมครับใช่ใชของคุณแตงโมเลยเนี่ยทั้งการโทรเข้าออกและประวัติการโทรเข้าออก,กรวมถึงตำแหน่งพิกัดที่ใช้โทรศัพท์มันจะชิดเลยเพราะเป็น GPS มันจะรู้สอดคล้องกันหรือไม่<ช>และรู้ได้เลยว่าแตงโมอยู่ในเรือหรือไม่อยู่จริงไหมใช่เราจะรู้ทันทีใช่ไหมครับท่านผู้ชมจริงไหม,มคุณหมอธวัชชัยก็เลยทําเรื่องในพยาน ตอนที่ตัวเองเป็นพยานอยู่หนึ่งปากในคดีคุณแตงโมนี่แหละขอเรื่องนี้เลยครับโทรศัพท์คุณแตงโมและพวกว่าใครโทรหาใคร GPS ตรงนั้นตำแหน่งตรงไหนเรีนให้ทราบว่าตอนนั้นเราเห็นในเอกสารรู้สึกว่าตำรวจจะขอเฉพาะประวัติการโทรไม่ได้ขอตำแหน่งนะครับ mm hmm. แต่คุณหมอธวัชชัยขอทั้งหมดถูก ดำเนินการขอให้ยุติการเป็นพยานก็เลยไม่ได้ใช้นะครับทั้งๆนี่จริงๆสําคัญนะซึ่งไม่ต้องมานั่งเถียงเลยเราจะรู้เลยใช่ไหมครับว่าแตงโมอยู่ตรงไหนบ้างครับมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ครับมันก็เลยทาต้องมานั่งถามว่าแล้วเราจะหาโทรศัพท์จากน้องแตงโมได้จากที่ไหนมีคนเดียวครับท่านผู้ชมลืมไปหรือเปล่าบังแจ็คไงครับแน่นอนมีคนตั้งคำถามบังแจ็คถึงเรื่องว่าเท็จหรือจริงยังไง ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งสนใจความเชื่อส่วนบุคคลเอาเรื่องพิสูจน์ได้หรือไม่ได้ก่อนอตอนนั้นบางแจ็คก็เหมือนคุณแม่แตงโมอ่ะส่งโทรศัพท์ไปให้แล้วเขาจะกู้ได้แล้วเขาก็มาสร้างเพจแตงโมตอนนั้นอ่ะแล้วก็คอยโพสต์ภาพต่างๆว่าตอนนั้นเวลานั้นอยู่เท่านี้ตอนนั้นบางแจ็คยังไม่รู้เรื่อง GPS ความเชี่ยวชาญหมอทวัตชัยเลยก็โพสต์ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เต็ไมไปหมดเลยจำได้ไหมครับอ,อ,อยู่ช่วงหนึ่งเนี้ย คุณหมอธวัชชัยท่านก็หยิบมาเพื่อเขาเรียกว่าแคริเบตคือตรวจสอบความถูกต้องภาพที่โพสต์ว่าเป็นจริงเป็นไปได้หรือไม่ตำแหน่งเหล่านั้นแล้วปรากฏว่ามันเป๊ะก,กับ GPS ครับอ๋อเหรอะเอามันเรียงเลยเหรออาจารย์ครับ<อ>เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมมีประชุม <c oughs> นัดนี้เลยอยากเห็นเลยอาจารย์อยากเห็นไหมใช่ใช่ใช่ผมก็สนใจเวลา21นาฬิกา56นาที ว่าโทรศัพท์แตงโมอยู่ที่ไหนเพราะอะไรไหมครับท่านผู้ชมเพราะการใช้โทรศัพท์ในยุควันนี้มันถูกบันทึกใน Google ใน g m a ม l มันก็จะขึ้นประวัติว่าตอนนี้ถ้าคุณตั้งเอาไว้มันจะบอกว่าคุณไปไหนไปไหนไปไหนบังเอิญโทรศัพท์แตงโมมีบันทึกถ้ามันเป็นบันทึกของแตงโมจริง ผมรอเวลา c a r ิเบ e นิดเดียวนะครับต้นปีหน้านัดกันแล้วกับคุณหมอธวัชชัยและทีมเพื่อมา c a r ิเ b e คือปรับแล้วก็เทียบกับภาพทั้งหมดท่านผู้ชมคงอยากเห็นภาพแล้วใช่ไหมอยากเห็นเลยมันจะได้รู้ทั้งหมดเลยนะว่าไทม์ไลน์เป็นยังไงไปดูพร้อมกันครับอันนี้เป็นมาจากโทรศัพท์ที่เชื่อว่ามาจากแตงโมไม่ใช่ภาพนี้นะครับอันนี้คือภาพที่เราสงสัยใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกเขาก็ดูตำแหน่งความเร็วของเรือทั้งหมด อุณภูมิทั้งหมดมาภาพถัดไปครับที่เป็นครับ Google นะครับที่เป็นแผนที่ยุ่งๆหน่อยครับไม่ทราบเตรียมมาหรือป่ะเดี๋ยวผมให้ดูอ่าใช่มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมขยายอีกหน่อยได้ไหมนะสมมุติว่าอันนี้เป็นโทรศัพท์แตงโมจริงคุณหมอทวัชชัยท่านก็ดูย้อนหลังข้างบนนะครับคือมีทั้งเส้นทางบกเราอยากรู้ว่าแตงโมเดินทางบกไหมไปในเรือ แล้วกล้ามเข้าไปบกไหมแล้วบกแล้วไปไหนต่อเราก็ต้องเชื่อว่าวินาทีที่แตงโมไปที่ครัวตานิกต้องทดสอบแคลิเบตก่อนใช่ไหมครับว่าตรงไหมซูมข้างล่างหน่อยครับเพราะข้างบนดูไปก็ไม่รู้เรื่องซูมตัวอักษรข้างล่างหน่อยค่ะขยายหน่อยว่าหนึ่งได้ผ่านเส้นทางตามนี้จริงหรือไม่อือ่าซูมหน่อยครับซูมซูมหน่อยได้ไหมครับภาพถัดอ่าหรือภาพถัดไปก็ได้ครับอะไรบ้างอ่า บาลไมัใช่ไหมครับเวลานี้17บเนาฬิกาถึง17.14หลังจากนั้นลงเรือ29กิโลเมตรเวลา1ชั่วโมง4นาทีแล้วก็ถึงครัวตานิกสิบแ18ดจถึง20.09แล้วออกตรงเป๊ะเลยครับย้ำว่าตอนนั้นบางแจ็คไม่รู้เรื่องเรื่องการตรวจ GPS ของหมอทวัชชัย เหลือตำแหน่งเดียวจะเห็นได้ว่าถ้าลงเรือเมื่อไหร่มันจะต้องขึ้นคำว่า on ferry ใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วถ้าผู้ชมเห็นภาพหลังจากบ้านตานิกแล้วลำดับต่อไปคืออะไรครับพิบูลถ้าพิบูลใช่ไหมครับอเอาล่ะเราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาเอออย่าเพิ่งไปตรงนี้ครับอยวงง,งย้อนกลับไปก่อนย้อนกลับไปตรงข้างบนพิบูลก่อนอ,อ่านี่ อ่าท่านผู้ชมครับบ้านตอนนี้คือครัวตอนนี้แกที่บอกว่ามีเจสสกีนําใช่ไหมครับอตอนนั้นเนี่ยแตงโมอยู่ตรงไหน46กิโลเมตรใช้เวลา3ชั่วโมง9นาทีอยูอ่รีโทรศัพท์แตงโมหายไปสัญญาณหายไปครับแต่เรารู้ว่าแตงโมอย,อยู่จนถึงอย่างน้อยเนี่ย20ตามหลักฐานที่มีวีดีโอร้องเพลง แล้วก็บอกว่าเอาเพื่อนมานี่เนี่ยคือเวลาที่เราพอเจ็นภาพหนึ่งภาพที่เชื่อมาจากโทรศัพท์แตงโมท,ที่บางแจ็คพูดแล้วดูแล้ว GPS ตรงคือภาพถ่ายด้านหลังของเรือเวลา20่สนาฬิกามนาทีทีนี้เป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วตอนนั้นปิดโทรศัพท์หรือตั้งแอร์โหมดคือตั้งขึ้นเครื่องบินไม่มีสัญญาณเลยไม่มีสัญญาณนะเป็นไปได้นะครับแล้วโผล่ที พี่บูลเลยเพราะมันหายไปสามชั่วโมงเลยนะจ๊ะทีนี้นิดเดียวครับแต่มันเปิดหนึ่งครั้งใช่ไหม,มเพราะเมื่อกี้อันนาบอกนี่มีคนตอบมีคนตอบยี่สิบแดจุดห้าหกมันอยู่ในช่วงเวลาที่หายไปไหมแล้วตอบอยังไงอะ่ะมันไม่มีสัญญาณขึ้นใช่ไหมครับเพราะถ้าตอบจริงต้องใช้สัญญาณมันจะต้องขึ้นทันทีว่าออ a f r คือบนอเรือไม่มีครับ พอมันไม่มีก็ต้องคำถามแล้วครับอย่างที่อาจารย์โต้งหรือดรเกษยรตินาตั้งคำถามว่าใครเป็นคนตอบในบัญชีนี้ได้บ้างมมีคนตอบให้ยงเหรออาจารย์อ้าวคำถามก็คือว่าโทรศัพท์แตงโมอยู่กับใคร หลังจากช่วงเวลา20นาฬิกา36นาทีกระติกว่าอยู่กับกระติกแต่ในที่สุดเปิดสัญญาณออกมาโผล่มาอีกทีที่พี่บูนพี่บูล23นาฬิกาห้าทุ่มแล้วอ่ะห้าทุ่ม19บเาสนาทีถึง23นาฬิกา48นาทีตอนนั้นคือเป็นข่าวว่าตกแล้วครับที่ผมสนใจก็คือว่าเอมันแปลกนะ ว่าเรือของแตงโมอยู่บนบกแต่ช่วงเวลาเนี้กระติดอยู่ในน้ําอยู่บนเรืออ,อทําให้เราเกิดคําถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทําไมแตงโมขึ้นเรือไปตลอดเวลาจริงๆหรือเปล่าอันนี้เราตั้งคําถามนะครับแล้วใครเป็นคนตอบแอนนาและอย่าลืมว่ามันมีการลบรูปโทรศัพท์นะครับ ของแตงโมจานวนมากมลบเพราะอะไรมีหลักฐานอะไรและจริงๆโทรศัพท์อยู่กับใครที่จริงผมรู้คำตอบแล้วแต่ว่าเวลามันไม่มีแล้วพบกันอีกทีตอนปีใหม่แต่จะให้ดูต่อนี่ไหนไหนก็เป<ๆ>ิดมาถึงจุดนี้แล้วอาจารย์ไปท่าพี่บูนต่อแล้วได้ได้ไปไหนต่อไปไหนต่อฮะอ้าวขึ้นดูอีกทีไปดูต่อจากเมื่อกี้เลยพี่บูนหนึ่งนะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแต่หลังหลังพี่บูนหนึ่งคือไม่ใช่ไม่ใช่แตงโมถือแล้วใช่ไหมฮะหลังพี่บูนหนึ่ง มันน่าสนใจว่าหลังจากนั้นลงไปในเรืออีกหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีลงเรือนะครับ<ะ>ในช่วงเวลาเนี้ยแปลกอยู่เพราะเหมือนกับกระติกขึ้นบกนะแต่ในถับไปเนี่ยจากเรือไปยัง NBC แล้วมันขึ้นคำว่านนทบุรีพิบูลสามร้านซ่อมมือถือ เห็นไหมครับไปร้านซอบตือถือตอนตีหนึ่งเนี่ยนะจารย์ครับแล้วก็แล้วคุณเก๋ต้องดูว่าตีหนึ่งถึงตีสามนะครับไปอยู่ที่นั่นสองสมชั่วโมงครับหลังจากนั้นก็ดริฟ i ิ g คือขับอีกบนบนบกนะครับโทรศัพท์เนี่ยไปนะครับเกิดอะไรขึ้นช่วงเวลาตอนนี้ผมจะมาถอดรหัสหลังวันที่สามมกราคมนัดไว้แล้ว แต่ว่าเชื่อว่าหลักฐานเก่าไหมหลักฐานเก่าทั้งนั้นแหละครับแต่ยังไม่เคยมีใครเรียบเรียงมาเทียบเคียงกับ GPS ใช่ไหมครับท่านผู้ชมพึ่งได้ยินใช่ไหมที่เราพูดอยู่ในขณนะนี้เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อคุณหมอธวัชชัยเป็นผู้เชี่ยวชาญ GPS แล้วเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญ GPS จะเข้ามารุมระดมสมองกันหลังปีใหม่หมผมนัดไปล้ละอันนี้จริงๆต้องสรุปว่าเป็น ถึงจะเป็นหลักฐานเก่าแต่เป็นหลักฐานเก่าที่ถูกสกัดไม่ให้ขึ้นศาลนะอาจารย์ครับ,รรบผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะในมเมื่อเราไม่สามารถขอหมายอะไรได้เลยแล้วก็แปรเบตข้อมูลจากบางแจ็คในช่วงเวลาตอนนั้นที่อาจจะไม่รู้ตัวว่าสามารถถูกเคียถูกเปรียบเทียบกับ GPS ได้แต่ท่านผู้ชมเริ่มมีคำถามแล้ใช่ไหมครับว่าแอนนาคุยกับใครใช่แตงโมหรือเปล่าในเมื่อเครื่องของแตงโม ไม่ปรากฏสัญญาณอะไรเลย <Okay. S 2> จะบอกว่าแตงโมคุยจากที่อื่นก็ไม่ได้นะครับเพราะถ้าขึ้นคุยอยู่บนบกมันก็จะขึ้นสัญญาณ mm hmm. ว่าอยู่ที่ไหนแต่เนี่ย mm hmm. หายไปเฉยๆแต่ตอบนะครับมันแปลว่าอะไรท่านผู้ชมก็ช่วยกันวิเคราะห์อย่าให้ผมเมื่อสมองอยู่คนเดียว mm hmm. นะครับช่วยกันถอดรหัสแล้วอินบ็อกซ์เข้ามานะครับ